เออทุกคนกดไลค์ไปช่วยผมหน่อยได้ไหมทุกคนเออกดไลค์ไปช่วยผมหน่อยนะ เฮ้ยขอบคุณมากไปดูคลิปกันต่อเลยครับทุกคน เฮ้ยฉันนี่มันก็แค่คนตกงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งสินะเนี่ย ส่งพอร์ตยื่นไปหลายบริษัทและ หวังว่าจะได้งานสักบริษัทหนึ่งนะ อืม อุ้ยพระคุณเจ้ามีสายเข้าอุ้ยต้องรีบรับสายแล้วฮัลโหลครับ
สวัสดีครับโทรมาจากบริษัทบัตรฮันนี่นะครับพอดีพอที่คุณที่สมัครงานกับบริษัทเรา มันตรงกับตำแหน่งที่ว่างตอนนี้คุณพร้อมที่จะทำงานเลยไหมครับ
เออ มันตรงกันเหรอเออผมพร้อมแล้วครับผม
อ่าเหมือนที่คุณการได้ทราบนะครับว่าบริษัทเราเป็นบริษัทที่เฉพาะมากเพราะเราทำงานเกี่ยวกับพิธีทางศาสนาคือการจัดพิธีเผาศพผ่าศพและมีศพรอที่ที่จะจัดพิธีกับบริษัทเราเยอะมากเลยต้องทำให้ห้องนั้นเย็นเพื่อเก็บสภาพศพเอาไว้ เราเลยจะให้คุณการดูแลรอบๆบริษัทคุณคิดว่าคุณจะทำงานนี้ไหวไหมครับ
เออก็คือ ดูแลห้องเก็บศพเหรอครับผม
ใช่ครับ
เออผมคิดว่าผมสำเร็จนะเออนั้นเริ่มงานวันไหนดีครับ
ถ้าคุณการพร้อมเป็นวันนี้สะดวกไหมครับ
วันนี้เลยเหรอครับ ก็
ใช่
ก็ก็ก็ได้ครับผมเออเจอยังไงก็เจอกันนะครับ
ครับงั้นสองทุ่มมาเจอกันที่บริษัทนะครับ
อ่าครับผม กฎข้อที่หนึ่ง ห้ามเข้าห้องน้ำตอนกำลังจะเลิกกะ เจ้าของห้องน้ำเขามักจะมาใช้ห้องน้ำช่วงนี้นะ ถ้าไม่ฟังฉัน
คุณอาจจะเป็นศพก็ได้
<laughs> ใครจะไปรู้ กฎข้อที่สองถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟดับให้รีบไปที่ห้องไฟ แล้วสับคันโยกให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ที่แห่งนี้มีศพเยอะอยู่แล้วนะ คุณคงไม่อยากจะคิดตอนไฟดับหรอกนะ ว่ามันจะสยองสักแค่ไหน ส่วนกฎข้อที่สาม ถ้าเห็นภาพแปลกๆให้คุณหลับตาและทำจิตใจให้สงบซะ และภาพแปลกๆในหัวคุณจะหายไป แล้วคุณอย่าได้ตกใจนะ เพราะทั้งหมดอาจจะเกิดจากจิตสมมุติของคุณ กฎข้อที่สี่ ห้ามผ่าตัดศพหลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนเป็นช่วงที่ศพเหม็นที่สุด ฉันคิดว่านายควรรีบทำซะตอนนี้เลยนะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนล่ะ กฎข้อที่ห้า ห้ามเข้าไปที่ห้องจัดพิธีศพตอนตีหนึ่ง ถ้าคุณได้ยินบทสวดแปลกๆก็ทำหูทวนลมซะ กฎข้อที่หก ถ้ามีคนมาเคาะประตูให้คุณอยู่เฉยๆ เพราะค่ำคืนนี้มีแค่คุณคนเดียว กฎข้อที่เจ็ด ถ้าคุณเห็นสิ่งของในสถานที่นี้เปิดเองหรือขยับได้เอง ให้คุณทำเป็นไม่สนใจ เพราะเป็นเรื่องปกติของที่นี่อยู่แล้ว บริษัท บัตรฮันนี่ โอเค เริ่มงานวันแรกเข้าไปเลยดีกว่า เอ๊ะ ฉันยังไม่ได้เปิดประตูนี่นะ เฮ้ย คงจะลมพัดเลยมั้ง เฮ้ย ที่นี่น่าจะเก่าน่าดูนะเนี่ย ดูจากสภาพของ เอ่อ บ้านแล้วนะ โอเค โอ้ ห้องนี้สุดยอดเลยนะเนี่ย ดูโบราณมากเลยอ่ะ มีนาฬิกาด้วยแฮะ อืม แล้วก็มีเครื่องเล่นดนตรีด้วย อืม ว่าแต่หัวหน้างานของเราไปไหนวะเนี่ย อ่า ขอเดินสำรวจหน่อยละกันนะ ไหนๆก็ยังไม่มา อืม นี่เป็นโต๊ะทำงานของเราเนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย ฉันไม่เคยมีโต๊ะทำงานแบบว่า หรูๆแบบนี้มาก่อนเลย เฮ้ย แล้วนี่ห้องอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นห้องน้ำนะ เอ่อ ว่าแต่หัวหน้างานไปไหนอะเนี่ย อืม แล้วห้องนี้ล่ะ อุ้ย ห้องจัดงานศพนี่นะ เออ โอเค ฉันไม่ค่อยถูก เอ่อ โฉลกกับคนตายสักเท่าไหร่นะ แล้วนี่ห้องอะไรเนี่ย อืม นี่ห้องผ่าตัดนี่นะ หัวหน้าครับอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นั่นไง
นายคือเด็กใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เอ่อ ใช่แล้วครับผม สวัสดีครับผมชื่อฟรีโต้นะ
คือ อืมอืมอืมคือฉันจะบอกนายเลยนะว่างานเนี้ยไม่ได้ยากเลยแค่นั่งเฝ้าและดูแลความเรียบร้อย ส่วนช่วงเวลาประมาณหกโมงถึงสี่ทุ่มเนี่ยเป็นงานง่ายๆที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม โอโอเคครับผม แล้วรายละเอียดงานเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
อืมส่วนเรื่องรายละเอียดงานเนี่ยพี่เขียนไว้ในกระดาษนะทำตามนี้ได้เลยอ่ะตามพี่มาแล้วกัน
อ่าครับผม
นี่นี่กระดาษนายอยู่ในนี้
อืมหัวหน้าคนนี้เขาดูรีบแปลกๆแฮะ เอ่อโอเคครับผม มีไฟฉายแล้วก็กระดาษ
เอาละแต่นายต้องระวังตัวด้วยนะพี่ไปก่อนนะ
อ่าได้ครับได้ครับอ่าพี่ครับผมมีอีกเรื่องนึงจะถามอะครับ อ่ะเดี๋ยว พี่ครับ เฮ้ย หายไปเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย คนสมัยนี้ก็แปลกเนาะ โอ้ยเข้างานก็ช้า เอ่อนี่ก็สามทุ่มแล้วเนี่ยโอเคก่อนสามทุ่มเป็นงานสบายสบาย แต่ว่าแปลว่างานของเราคงจะไม่สบายสินะ โอเคไหนมาดูงานเราหน่อยซิว่างานเรามีอะไรบ้าง งานแรกเป็นการผ่าศพอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ผ่าศพอย่างนั้นเหรอ ไหนลองเดินไปดูหน่อยสิ ห้องเก็บศพเหรอ เอ่อ อุ้ย ศพ นี่มันศพคนจริงๆนี่นะ โอ้ย เออ รู้ว่าเสี่ยงนะ แต่คงต้องขอลองหน่อย เงินเดือนมันเยอะอะนะ เอาศพที่ผ่าไปเก็บ อืม โอเค ถือว่าเป็นงานเดียวกัน ถือว่าไม่ต้องทำหลายทีเนาะ ข้อที่สามคือไปห้องลับที่ห้องไฟ สิ่งที่ต้องทำอยู่ในกล่อง เป็นความลับของบริษัทห้ามบอกใคร ต้องทำทั้งหมดนี้ให้เสร็จก่อนตีสามอืม มีความลับบริษัทด้วยบริษัทนี่ แปลกจริงๆเลย บริษัทบัตรทันนี่ อ่า โอเค นี่ก็ยังสามทุ่มอยู่เลย ต้องทำให้เสร็จก่อนตีสามอืม ถ้างั้นก็ เอ้ย นอนรอแล้วกัน เอ้ย ไหนๆก็ทำงานคนเดียวแล้ว นอนรอดีกว่า ใช่ เอ้ย เอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย สามทุ่มอยู่เลย นี่เรางีบหลับไป ห้าทีอะเนี่ย เอ้ย เมื่อยจังเลยเนี่ย เอ้ย ว่าแต่ นั่นอะไรน่ะ ฉันจำได้ว่า มันไม่ได้ อยู่ตรงนี้นะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่เรา เฮ้ยเราฝันร้ายเหรอเนี่ย โอ้ย สี่ทุ่มแล้ว โอ้ยโอเค โอ้ย เดี๋ยวเนี่ยที่เป็นแค่ฝันเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไฟดับ โอ้ย ฉันต้องเปิดไฟที่ไหนอะเนี่ย เออ อ๋อนี่ไงแผนผังบ้าน ห้องไฟรหัสหนึ่งสองสามสี่อย่างนั้นเหรอ อ๋อโอเค เอ่อว่าแต่ห้องไฟไปทางไหนอะเนี่ย โอเคน่าจะทางนี้นะ อ่านี่ไงห้องไฟเจอแล้ว ฉันต้องมาหนึ่งสองสามสี่ โอเค โอเคต้องซ่อมอันไหนแล้วนะ โอเคเปิดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ สับสวิตช์ตรงนี้นะ เปิดตรงนี้โอเคน่าจะกลับมาติดแล้วแหละ อ่าเรียบร้อยไฟกลับมาติดแล้ว ทีนี้ก็ไม่น่ากลัวแล้วนะฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยแต่ว่าฉันต้องมีงานต้องทำก่อนสี่ทุ่มนี่นะเฮ้ยแล้วกระดาษลิสต์อยู่ไหนล่ะ เออ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนไม่ใช่นี้ อ๋ออยู่นี่เอง โอเคงานแล้วฉันต้องทำอะไรวะเนี่ย งานที่หนึ่งผ่าศพ โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวไปเอาศพมาผ่าก่อนแล้วกันนะ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าต้องผ่าคนไหนเดี๋ยวเสียงอะไรอะ เฮ้ยหัวหน้า หัวหน้ามาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ว้าย หัวหน้า สงสัยคุณจะตาฝาดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยโอเค ว่าแต่ต้องผ่าศพไหนแล้วกันเนี่ย มีศพตั้งสามศพเลยเนี่ย อุ้ย น่ากลัวชะมัดเลย เอ่อโอเค เหมือนนี่จะเป็นกระดาษใส่ศพสินะ โอ้โหเหมือนต้องผ่าคนนี้สินะ คนที่มีตาสีเขียวๆโอเค ก็น่าจะเป็น แม่สาวคนนี้สินะ แต่ฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัยของเธอแล้วก็ฉันนะนะเดี๋ยวฉันจะติดเชื้อเอาโอเค เอ่อว่าแต่ห้องเปลี่ยนชุดอยู่ตรงไหนเนี่ยอืม ถ้างั้นไปเปลี่ยน แล้วกันอ่า โอเค เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วล่ะ ได้เวลาทำงานของเราแล้วล่ะ เฮ้ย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 ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเฮ้ยฉันเออไม่จริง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  ใจเย็นฟรีโตสหันหลังไปดูอีกทีนึง ไปดูอีกทีนึง ก็ไม่มีอะไรนี่นะ เหมือนฉันจะกลัวไปเองนะเนี่ย เฮ้ยฉันก็ไม่ได้เจอผีมานานแล้วอ่ะเฮ้ยกลัวมากเลยอ่ะ หวังว่าฉันคงจะหลอนไปเองนะ โอเคได้เวลาผ่าศพของคุณผู้หญิงแล้ว เอ้ยครับคุณผู้หญิง ได้เวลาของคุณแล้วครับ อ่าผมขออนุญาตเอ่อเข็นคุณนะครับคุณผู้หญิง ขอประทานอภัยด้วยนะครับอ่าโอเคครับผมผมจะเข็นคุณช้าๆคุณผู้หญิงคุณจะได้แบบว่าไม่ตกใจนะครับ โอเคไปกันดีกว่าอืม นะ เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อ เมื่อกี้เสียงใครน่ะ เฮ้ย เธอยังไม่ได้ตายใช่ไหมเนี่ย บ้าน่ะโอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยตกใจหมดเลยเฮ้ยคงจะหูฝาดเองแหละ เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก อ่าโอเค ต่อไปก็เอามาวางตรงนี้สินะ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมาดูกันดีกว่าว่าภารกิจแรกคืออะไร อ่าผ่าศพอย่างนั้นเหรอ อ่าโอเค ถ้างั้นฉันลงมือเลยนะ เอาเธอไปเก็บกันดีกว่าที่รักนะ จะได้ไม่ไม่มาหลอกเขา บางทีการไปเรียกเขาที่รักเขาอาจจะแบบอาจจะแค้นมากกว่าเดิมก็ได้เฮ้ยโอเค อ่าน่าต้องเอาไปเก็บตรง ตรงนี้สินะ โอเค อ่า อะจึ๊บ อ่า เรียบร้อย เสร็จไปแล้วหนึ่งลายนะครับผม อืมพาศพ เอาศพที่พาไปเก็บ เรียบร้อย ยังมีไปห้องลับที่ห้องไฟ สิ่งที่ต้องทำอยู่ในกล่อง อืม โอเค ห้องลับที่ห้องไฟ ฉันจะไปแล้วกัน ทำให้เสร็จนี่ก่อนตีสามโอเค นี่กี่โมงแล้วเนี่ย อืมอู้นี่ตีหนึ่งโอเค เหลือเวลาอีกสองชั่วโมง โอเค ชิวๆคืนนี้ชิวๆ เอ่อ ห้องไฟเหรอ โอเค ห้องนี้สินะ หนึ่งสองสามสี่ ตู้ลับที่ห้องไฟเหรอ เอ่อ มันจะมีเหรอเนี่ย ฉันจะลองหาดูแล้วกันนะ เอ่อ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ห้องลับเหรอ ห้องลับ โอ้ นี่ไง ห้องลับ เหมือน ข้อความที่จะเป็นความจริงนะเนี่ย โอเค ไปห้องลับที่ห้องไฟ สิ่งที่ต้องทำต้องอยู่ในกล่อง เป็นความลับที่ห้ามบอกใคร ในกล่องไหนอะ กล่องนี่เหรอ หญิงสาวชุดแดง เฮ้ย เรื่องของคนเมื่อกี้นะ เฮ้ย มันเป็นยังไงอะ
หญิงสาวชุดแดง ความลับบริษัท งานที่นายกำลังทำอยู่ตอนนี้ คืองานที่พิเศษมาก ซึ่งนายก็รู้ใช่ไหม แต่บริษัทด้วยความเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับศพและมีพิธีกรรมทางศาสนา มันจึงมีเรื่องราวที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นบ่อยๆ คนที่ทำงานที่นี่โดยส่วนใหญ่
ถึงไหนก็หนีกลับบ้านก่อน แต่ถ้านายผ่านวันนี้ไปได้ นายจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน บริษัทนี้ทุกครั้งที่รับศพมาใหม่ จะมีวิญญาณตามมาด้วยทุกครั้ง เราจะอยากให้นายกำจัดผี เอ่อ <coughs> ก็คือ เมื่อกี้คือผีสินะ โอเค โอเค แล้วฉันก็ต้องกำจัดผีหญิงสาวชุดแดง เอ่อ ว่าแต่ฉันต้องกำจัดมันยังไงเนี่ย เอาเป็นว่า ก็ใกล้เลิกงานแล้ว ช่างมันแล้วกัน มันไม่ได้สำคัญอะไรกับฉันมากนะ <laughs> เฮ้ยกลับทำงานต่อดีกว่า เดี๋ยวนะ ฉันเอาเธอ เข้า โลงศพไปแล้วนี่ นั่นใครอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย คุณครับ ประตูห้องน้ำเปิดอยู่แฮะ เออคุณครับตู้อะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่แล้วเฮ้ย หญิงสาวคนนั้นเขาต้องไม่ใช่ผีที่ดีแน่ๆเลยอ่ะเขาต้องการอะไรจากฉันแล้วเนี่ยเฮ้ย กลัว ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยฉันกลัวจังเลยกลัวเฮ้ยฉันกลัวจังเลยอ่ะ ทำยังไงดีเนี่ย หรือว่าเขาต้องการจะบอกอะไรเรากันแน่เนี่ย เออแต่ว่าบริษัทนี้ก็ให้เราไปกำจัดผีอะเนาะ โอเค ถ้างั้น เรา แต่มันก็ใกล้เลิกงานแล้วนี่ เอออีกอย่างฉันก็เคลียร์ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วอ่ะทำไมต้องมาหลอกฉันด้วยเนี่ย เออหรือว่าฉันต้องหาอะไรเพิ่มอ่ะหรือว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าให้เราลองค้นอะไรดูแล้วกันนะ เออตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแฮะ อืมในคอมพิวเตอร์มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยฉันลองค้นดูอะไรแล้วกัน อืมเหมือนในคอมก็จะไม่มีอะไรแฮะ อืม แล้วหญิงสาวคนนั้นเขาต้องการอะไรจากเรากันแน่เนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีจดหมายอะไรด้วยเนี่ย ฉันก็ลืมเปิดเลย จงไปหาความจริงที่ห้องเก็บศพ ห้องเก็บศพเหรอ โอ้ยมาอีกแล้ววะเนี่ย กลัว แกต้องการอะไรจากฉันล่ะเนี่ย แต่เหมือนจะไม่ทำอะไรแล้วนะ เฮ้ยที่นี่มีวิญญาณ เฮี้ยนจริงๆด้วยแฮะ เฮ้ย ปิดตาปิดตาปิดตาฉันไม่อยากเห็นอะไรทั้งนั้นแหละ โอ้ยยังอยู่อยู่เลย ปิดตาปิดตาปิดตา โอเค ศพก็ยังอยู่เนี่ยทำไมดื้อยังเลย ห้องเก็บศพ ก็น่าจะเป็นห้องนี้สินะ แล้วความลับคืออะไรล่ะ ฉันต้องลองหาดู อืมตรงนี้ไม่มีอะไรแฮะ ความลับเหรออืม ในนี้ก็ ไม่มีอะไรแฮะ แต่ว่าตรงนี้มีลายแปลกๆอยู่ด้วยแล้วก็ ตรงนี้เคยเป็นที่ตั้งของศพหญิงสาวอาจจะมีอะไรอยู่ก็ได้นะ โอ้ยจริงด้วย เออที่นี่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย มีประตูลอยได้ด้วย อ๋อโอเค เฮ้ย ตรงนี้ไปได้ แล้วก็ตัน เอ่อ โอเค เหมือนฉันจะต้องปากลัวไปสินะ แล้วก็ต้องหาทางด้วย โอเค โอ้ย ที่นี่มันอะไรกันแน่วะเนี่ย แปลกจริงๆเลย โอ้ย เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนะ เอ่อ ฮึบ นี่เราวาร์ปกลับมาที่เดิมเหมือนกันเหรอเนี่ย โอเค ถ้างั้นก็ต้องรีบไปหน่อยแล้วล่ะ ยังไงก็ใกล้จะเลิกงานแล้ว เดี๋ยวหัวหน้าจะกลับมาก่อน เขาอาจจะไม่ใช่คนดีก็ได้ โอเค left or right อ่า ไป left แล้วกันนะ ขวาร้ายซ้ายดี ฮะ นี่มันที่เดิมนี่นะ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย ต้องเดินกลับไป กลับไปก็ไม่ได้แล้วแฮะ โอ้ย บริษัทนี่มันแปลกจริงเลย บริษัทบะฮันนี่เนี่ย ย่าฮึบ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย โอเค ต่อไปเป็นทางขวา โอเค อันนี้แหละ ไม่ผิดแน่ พี่ มันเกิดอะไรขึ้น ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม ทุกอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ ผมไม่เข้าใจเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า แกมันก็แค่คนนอก จะไปเข้าใจอะไร ฉันจะกลับมาแก้แค้นแก
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
หญิงสาวได้หายไปต่อหน้าเขา และกานต์ได้ตื่นขึ้นและพบว่าศพหัวหน้างานนั้นหายไปแล้ว
ผมจะสรุปให้เลยนะครับ หัวหน้ายามฆ่าคนก่อนหน้าผมหรือหญิงสาวชุดแดง และจ้างผมเข้าทำงาน และผมก็ได้มาปลดปล่อยดวงวิญญาณของพวกเขาสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นแรงใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ